สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมัดสุบงสุบอนอันนี้กำลังกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยง หากันมาแต่ห้องหมอโอ้ยค่อยลูกค่อย <laughs> เอาสามิงน้องพรน้องทองน้องอนนท์สบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีลุงป่าอา
อ่า
สวัสดีลุงป้าอา
อืมมาเด้อจ้าลูกจ้า
น้องอนนท์ได้สะสบายดีแล้วบ่ลูก
กินข้าวน้ำน้องอานนท์นะครับ
<laughs> โอ้ยกี่ค่อยลูกกี่ค่อย
น้องอานนท์
ได้จังได้กินมื้อนี้เนาะ
ได้
อืม
ตำมักแตงเด้อจ้าพี่น้องมาเนี่ย
ตำหมักแตงพี่น้องกับปิ้งไก่
ตำมักแตง ปิ้งไก่เชโน
ปิ้งไก่คือชื่อว่าเป็นโตพี่น้องแต่ว่าสามีมาพักเนาะ
มาผักเป็นตอนน้อยๆอืมเวลากินแล้วมันจังสบาย
ย่านน้องกินบ่ได้พี่น้อง ปิ้งไก่เซโนพี่น้องกับตำหมักแตงแล้วก็ผักสลัดพี่น้อง
กล่ำนะพี่น้อง
กับผักกะหล่ำพี่น้องกินกับ
มาจ้าพี่น้อง
มาได้พี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้องน้องพ่อกับน้องทองเพิ่นมักไอ้ของเผ็ดๆอะไรมื้อนั้นตำบักหุ่งเพิ่นกินหมดปลาจ้ะพี่น้องเอ้ยเก่งขนาดเด็กน้อย
เอ้ยใส่บะไรเอ้ยใส่ซ้ำมา
น้องอนนท์มาพี่ลูกไปใช่นะ
มาพี่ลูกเยอะ
เดี๋ยวบอกกุ้งตั้งกล้องเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปกินนำกัน
อืมเขาจะมานั่งดีกันเลย
อ่าเดี๋ยวค่อยตั้งกล้องแป๊บนึง
ค่อยค่อยค่อยจะอุ้มลูกย่างของเรียนน้องอนนท์เด้ของเรียนเด้เลยมาแล้วของเรียน
ลูกอ่ะ เรียนจ้าว้ายมีแตลดนะ
ว้ายมีตลอดเลย
เป็นซิเฟอร์รถมาจ้าน้องอนนท์เนี่ยเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุมทุกคนมากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อหากมาฮอดพี่น้องก็เลยซื้อปิ้งไก่แล้วก็เลยให้สมิงตำมักถั่วสู่กินพี่น้องตำ
ตำหมักแตง
มักแตง
อ่าหมักแตงหมักถั่วนี่
ยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยพี่น้องไอ้ฮ้อนพอดีน้องๆมันขึ้นมาลินนานนท์เลยก็เลยกินข้าวนำกันเอิ้นกินข้าวนำกันเห็นลูก
อืม
ยกเข่าพี่กัน
เอาแล้วนะ
ล้างล้างมือแล้วว่าจะตาล้างมือแล้ว
หลังแล้ว
ล้างแล้วบอกให้น้องล้างมือเด้อก่อนกินข้าว
บอกไปแล้ว
บอกกุ้งจกมาพี่ได้พี่น้องบ่ถึง
ก่อนกินกำลังกินล้างมือทุกมื้อ
อืมว่าแต่คือเด็กน้อยนะพี่น้องปั้นเขาเลยอืมไก่เด้อเดี๋ยวเอามาละอืมยี่เต้ากินเผ็ดได้เนาะเก่งมื้อหน้าก็อยู่หัวไปกินเผ็ดได้ไหมเนาะตำมันก็มาตำมักหุ่งมา
แม่น
ตำหุ่งมา
ตำหุ่งมันนั่น
เผ็ดเติบ
จับน้องเลยนะ
กินแล้วกินเอาจนหมดป่ะเพิ่นเพิ่นมากินเผ็ดโอ้น้องน้องน้อง
มาพี่ลูกมาพี่ มาหาอีพ่อ
น้องน้อง
น้องเลยมาพี่ลูกเอ้ยน้องนนท์กับพี่ดื้อลูกเอ้ยแม่ต้องไล่จับตลอดเลยเนี่ยแม่เนี่ยมามาอ่ะอ่ะอ่ะ
แพนด้า
บ่กินข้าว
บุกินข้าวจะบอกก่อน เผ็ดบ่ อืมสิมันอะไร ยักเข้ามาถึงไหมเอาไว้จัง
อย่าน้องนนจก น้องนนอืมของหนึ่งอ่ะ อืม จืนไข้แน่ละเพิ่นได้กินยาเลย กินยาแล้วก็นอน ขามารับมานำทางพี่น้อง
นอนรับมานำไปแล้ว
นอนรับมาตื่นอยู่ห้องวิลกะแม่เอายาให้เพิ่นกิน พอดีเห็นเอื่อยมาเอื่อยก็อายมา จืนได้เห็นเอื่อยอายแล้วมักแท้ๆนึงเนาะ
อืมติดเอื้อติดอ้าย
บ่ได้ลูก
มันเนี่ยอากาศร้อนเหรอมึง
ชูชูชูโอ้โหแพนด้าแพนด้า
อืม
อ่ะน้องนนเด้แพนด้าเอ้ย อันใดลูกอืมเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง อืมอันใดลูกเอายัง อืม อยากน้ำเด้อเอ้ย
อืมมาแล้วมา
มันเย็นกินไม่ได้
มันเย็นมาแล้วอาบน้ำมาให้
อืมอืมอืม พอไปเอาน้ำไหมลูก
น้ำน้องน้อง
อืม
ใส่เต้าข้างในมันกินง่าย
จ้า
จะได้ใช่ปะ อืมเป็นไก่กินไม่ได้
อืมเย่เย่ได้กินน้ำแล้ว เป็นไข้หวัดนี่เพิ่นสิกินน้ำลายพี่น้องน้องนน กินเก่งขนาดเลยกินน้ำนี่
พี่จอบมาเองบ่เลยว่าพ่อมาส่งใช่
ขี้ใส่ตลอด
มาส่ง
อืมพ่อมาส่ง อย่ามาเองเด้อยานเด้อล่ะเด้อ ทางมันเปลี่ยว ก็อยากให้น้องมาเองไม่ต้องย่านตามทาง
เมื่อเลิก เอากินข้าว
มากินข้าวมา
แล้วกินข้าว
พ่อเป็นมานำ เดี๋ยวนะครับมาส่งก็ได้ เออจะน่าจะได้กินข้าวก่อน แล้วกินข้าวแล้วก่อน
ใส่สิบโมงแล้ว อยู่รุ่นผมเนี่ย
ไม่น้อยเอิ้นบ่ กินข้าวแล้วก็ไหนกินข้าวกินไป หาอิ่มก่อน
มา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 
อ่ะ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 แม่ป้อนแม่ป้อนอ่ะมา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  อ่ะบ่ได้ไอ้ลูกนี่บ่ได้บ่ได้นี่ นี่อ่ะอันนี้นะ เอาผักบ่เอาผักบ่ผักเนาะผักเนาะอ่ะผักเอาผักเออบ่ได้บ่ได้บ่ได้
นี่ก็ได้นะ
เอายัง
ไปเป็นไก่มาให้ลูกแล้ว โอ้ยโอ้ยอยากกินเป็นไก่
ให้แม่อ้าหมักอมขนาดเลยเนี่ยเป็นไงลูกแบบบ่แซ่บเนาะกินน้ำมันอะไรเด้อแซ่บเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจ้าพี่น้องมันจมมันหวาน
ไป
เอา
อยากข่าวแห้ง
อืมอยากนำบอกเลย
อืมครับ น้องเพิ่นมาก
อืม
ไม่ไปแล้ว
เกือบหมดเลยเนี่ย
เป็นไก่นะเพิ่นกินได้เดี๋ยวเพิ่นส่วนนี้สนใจสนใจ จะมากพวกต่ำพวกอย่างมากเลยเนาะ
มันกินชมมันปะ
อืม
มันมักกินชมพี่น้องมันมัก ก็ ยังเลยเป็นแบบฉันได้มากินเผ็ดอะไรก็ดีไปอีกแบบเนาะ
แข็งแห้งนะ เมื่อหน้าก่อนชี เอาหมกหุ่งเอาข้าวปุ้นไปตำนะเพื่อน
อืม
น้องกู กินให้อิ่มหน่อยเด้อกินอิ่มกูจะกลับ
อืม นะ นะแดดบดเลยเนาะ
ตอนทำมาแดดแห้งนะ
แม่แดดแห้งแห้ง ฝนอยากตก
อืมแซ่บเลยแต่พอน้องจริงมาก
แต่ว่า
มันดูเผ็ดอ่ะนะ
ใส่ซ้ำอ่ะ
ที่มันแดงนี่แดงน้ำมักเล่นนะพี่น้องนะ
แดงน้ำมังเล่นแดงมังเล่นไร
มักเล่นนี่คือใช่ไหมมันเป็นโลพวกกันบอกมันบอก
ให้บอกบ่หมดดอก มักเล่นมันมันหน่วยใหญ่เนี่ย ใส่ปลาแดกอันปลาแดกตอนเลยเฮ้ย ปลาแดกอันผงเลย กับใส่ปลาแดกอันของไอ้ฝ่ายน้ำปนกัน
อืม อืมก็อยากจะฝากฝากมาแซ่บ
ปลาแดกของไอ้ฝ่ายอันนัว ออกนัว
ว่าอยากจะฝากมาแซ่บด้วยฝ่ายเด้อ จิตใจ
หมดแล้วเว้ยเอ้ย แซ่บ ทั้งปลาแดกทั้งทั้งน้ำปลาเนาะ แซ่บ แต่บ้านเฮาน่าจะมีขายปลาแดก
แล้วก็ว่าจะมีแต่เฉพาะบ้านเราเนอะ หากินยากเหรอ กินข้าวเด้อเด้อ
เอาแม่แม่แซ่บ
เอาเด้อกินข้าวเด้ออืมพี่น้องวันนี้ตำบักแตงสามีขายดีพี่น้อง
ขายดีขนาด
เบิดแล้วพี่น้องจ้า
อากาศก็ร้อนถือนะเข้ากันดีกับปิ้งไก่เนาะ
กินกับยังนะฮะ
ตำบักแตง
กินกับยัง
ปิ้งไก่
บักแตงปิ้งไก่ปะ
เอาเลยเอาเลยแซ่บ
เจ้าไปนอกปะ
เออ
เหมาะกับอากาศร้อนๆแต่ช่วงร้อนนี่น้ำเย็นที่ขายดีเป็นพิเศษเลยเนาะ
เดี๋ยวผม
เป็นน้ำเย็นพี่น้อง
ใคร ใครจะได้ตู้
ใครจะได้ตู้กันบอลนี่ก็เฮาก็เที่ยวแต่ซื้ออันน้ำกิน
ใครจะมีตู้แม่ไอ้ผู้ที่ยามฮอน
เป็นยังเหรอครับ
เป็นย่างตาละกล้องขนาดกลามกลางมา
อืม
เกิดมาแล้วกินแล้วมั้ย
กินแล้วจังเจ้า
เนี่ยจะมาหากินนี่ของเราเป็นไก่เนาะ
สิเบิดละกินได้หมดแล้วหมดเลยบ่ได้ไปแล้ว
กินอิ่มก่อนจังไปก็เลยพาอยากให้น้องกินอิ่มก่อนจึงไป
ให้เพิ่นกินอิ่มซะก่อน
เออเดี๋ยวบอกฮะกะลาคลิปก่อนนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
ลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าอ่าบ๊ายบายล่ะบ๊ายบาย
เอาไปแล้วล่ะ ข่าวพ่อพ่อเอื้อนสองสามเทื่อแล้ว
ขอเอิ้นพี่น้อง
กินน้ำก็ได้กินน้ำก็จะไปละ
น้องกินน้ำซะก่อน
กินข้าวกินน้ำก็ได้กินข้าวบ่กินน้ำแค้นได้แต่นะอย่างนั้นเนาะเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นคือสิพาเอื้อนสองสามเทื่อแล้วให้เพิ่นไปก่อน
พ่อใหญ่เพิ่นถ่ายอยู่พี่น้อง
เจาะอันเดียวบ่อืมเอาไปกินกินก่อนซื้อขนมมาสุกเย็นเด้เอิ้นอยู่ไปแล้วไปไปจะไหนพอให้อ่ะกินน้ำกันละไปพอท้องจะไปก่อนให้น้องไปตลาดไปไปเอาลืมไปน้องเอาขอลาไปก่อนไปน้องสวัสดีบ๊ายบายกันสามีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง